ปุญญาเขตังโลกัสสาติ สมปินิมิตสาวุธังตังติเปกลังอุทิตโพลัสเสนมาลังมา ทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกัมปิโยติปสาปราติโกลัมปนาลวกมังปมตาตยาคังคันติสุจันทวิธินาทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินามาติลิงปัจจวรังอติมาตโพตังนาวาติจักขมัสติวสุตารุนันตังเมตังมุเสกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตถะกมติอาตสุตารุนันตังภาวันติโยจนะปะทังมุนิมาลวันตังอิทิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิปัตตวานคาตมุตลังอิวกาปิยาจินจายโตตวจนังชนะกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจวาทเกตุงกาตาพิโรปิตมนังอภิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตปุจคังวิพุตังมหิทิงปุเตนะเทระปุจเกนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาอธิปิปุจเกนะสุทัตตาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิปกาวิธานังญาณุสเกนะวิธินาทิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติตวานเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย
อ่ะ นี่อันนี้ด้วย ทำไมมันเหลือ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หนึ่งสอง สามสี่ห้ามัน 10แล้วนะ ตักให้หมดเลย
การุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัมปาปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาภูเรสักยานังนาทิวาตโนเอวันตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโม ติสุนัก
ยก
หลังละสอง
ขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุทิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานรพันตเต
เอาไปจานสุดท้ายเลยสุดท้ายสี่สุดท้ายสี่
นู่นน่ะโดนลุมนู่นน่ะ
ปาทาทิเย
นั่นแหละนี่วงเนี้ยนี่
ปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังวทันตุสัทธายสีลังราคันตุ
วงเนี้ย
ของถวายพระ
สัพพทาภาวนาวิรตังโหตุกันจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรัง จะยังพลังอรหันตานันตเตเจนะราคังคันธามิสัพพะโสภวันตุสัพพมังคลัง เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง เทวตาสัพพธัมมานุภา